ว่าที่ซุปตาคนต่อไปพระเอกดังปัดข่าวลือไม่ได้เป็นลูกรักช่อง7เป็นนักแสดงชายไทยในสังกัดช่อง 7 HD มีผลงานละครที่สร้างชื่อมากมาย อาทิ นักสู้สถานฟ้า เล่รักบุษบา ดวงใจขบถ และมัทุรสโลกันสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตยูโร ยศวรรธน์ ทวาปี ที่ตอนนี้มีผลงานละครออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายๆคนต่างชื่นชมว่าเขาคือลูกรักของช่อง 7 คนใหม่ ล่าสุดวันนี้ 31 สิงหาคม 2565 หนุ่มยูโรได้ออกมาเผยว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นลูกรักของช่อง 7 แต่อย่างใด และเมื่อถามถึงเรื่องแยกคู่จิ้นพิงพลอย เจ้าตัวได้เผยว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แยกกัน แฟนคลับเข้าใจเป็นสีสันใหม่ๆ แต่ยังไร้แผนที่จะเล่นละครคู่กัน เนื่องจากคิวงานทั้งคู่ไม่ได้ เอาเป็นว่ามารอติดตามผลงานของหนุ่มยูโรกันต่อ รับรองว่ามีออกมาให้ได้เห็นอย่างต่อเนื่องแน่นอน